สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาใช้บริการที่ SUBARU เสรีไทยเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊บเก๋เนี่ยจะมามีแนะนำค่ะไปร้านคาเฟ่นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆโชว์รูมนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะไปนะคะเดี๋ยวเก๋พาไปดูกันค่ะที่เก๋ชอบไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะเผื่อใครอยากจะไปตามทางเก๋เดี๋ยวไปกันค่ะ
วันนี้นะคะกิ๊บเก๋จะมารีวิวคาเฟ่อเมซอนที่อยู่ใกล้ๆโชว์รูม SUBARU เสรีไทย ห่างกันแค่ สามร้อย เมตร ไม่ว่าจะเดินไปหรือขับรถไปก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ระหว่างรอรถก็สามารถมาหาเครื่องดื่มเย็นๆ และก็ขนมทานรอนั่งทำงานรอได้ค่ะ ใครสนใจตามมาได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงร้านคาเฟ่ที่เก๋บอกแล้วนะคะ ก็จะรู้จักกันดีค่ะในคาเฟ่อเมซอนนะคะ ก็ห่างจากโชว์รูมก็แค่ สามร้อย เมตรนะคะ หรือสำหรับลูกค้าถ้าอยากจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวปอประทีปนะคะ ก็มีข้างๆกันเลยนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เก๋พามาที่อเมซอนกันค่ะ
บรรยากาศของคาเฟ่อเมซอนก็จะถูกออกแบบให้เหมือนนั่งท่ามกลางธรรมชาติ ให้รู้สึกเย็นและสบายตาตามคอนเซปต์ของร้านเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านคาเฟ่อเมซอนเสมือนเป็นโอเอซิสของคนเดินทาง และด้วยเอกลักษณ์รสชาติกาแฟที่เข้มข้น จึงกลายเป็นสโลแกนที่ว่า Taste of Nature รสชาติแห่งธรรมชาติค่ะ
ร้อนๆแบบนี้ต้องสมูทตี้ค่ะ ดับกระหายคลายร้อนได้แน่นอนค่ะ แนะนำเลยค่ะ ใกล้ๆโชว์รูมนะคะ ใครอยากจะตามรอยมา ตามรอยได้เลยค่ะ